ค้าไปแน่นี่ แม่ค้าไปไหนไปห้องน้ำไปเอาน้ำ โยโลโกซับนู่นบันเพื่อนู่นมานั่งอยู่เฮ้ นู่ เรียกไอ้ที่ ขายได้หนูมานั่งขายได้ละ พี่ชัด ตาเอ <laughs> เนี่ยมันขายสำลิงปิงแล้วเราไม่มันขายหน้าละข้างล่างร้านเราอ่ะ อีเสือนี่มันนิดเรา อันนี้ เดี๋ยวกลับมาเลย ตัวนี้เยอะนั้นร้อยกุหลาเลียงวันใดกุหลาเล่ไปฮะ เฮ้ เดี๋ยวก่อน
โอ้โหทำไมมันแพงอะวันนี้
บังสวัสดีวันอาทิตย์ ไป ไหวซื้อปลาไม่ต้องซื้อกันนั้น อีไปซื้อแกงเคยปลา เอามาเอาแกงเอาตัวนึงไปเอาไปแกงเคยปลาไหม กี่บาทอ่ะ
เอาอะไรล่ะคนสวย
400เอาให้ไป4,000เอาเลขให้บัง4,000เลยเอา1,000 2,000 4,000ให้4,000เลยกับบังเนี่ยควันเนาะ
ปลาเปิดปลาเปลี่ยนเยอะ
ไม่รู้เคยปลาไหนมันอยู่ที่คนแกงแกงนั้น
ร้อยนะ
ไอ้ถึงแปลงว่านก็ร้อยนี่บังเออ เขาถามว่าเราอ่ะเดี๋ยวหาว่าแม่มาหาบังแล้วบังบายบายทีเร็วบายบายก่อนบายบายจุ๊บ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 